สวัสดีครับผมอ่าวันนี้พบกับประวานอีกแล้ว วันนี้ประวานจะมารีวิวอ่า โตโยต้า yaris เอทีฟ ที่เอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์นะครับผม รถที่เรามาโชว์ในงานมีความพิเศษอะไรบ้าง เพิ่มเติมตรงไหนบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับ คันนี้อ่าบอกก่อนจะเป็นรุ่น Smart นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม จุดขายของตัวนี้เลยคือบอกได้เลยว่าราคาไม่เกินหกแสนเนี่ย ฟังก์ชันตัวนี้บอกเลยว่าจุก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 นะครับผม คันนี้ได้มีการ ตกแต่งสเกิร์ตด้วยนะครับผมมีการตกแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ ดูสังเกตด้านหน้านะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม มีการใส่ล้อแม็กด้วยอ่าขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม ตกแต่งแบบนี้เลยนะครับอ่าเรามาดูภายในดีกว่าว่าจุดเด่นคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผม จุดเด่นคันนี้นะครับผมมี มีกล้องบันทึกหน้ารถ แถมมาให้จากโรงงานโอเคนะครับผม ต่อมา มีหน้าจอให้แล้วนะครับ และตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม push start ก็มีให้นะครับสำหรับคันนี้ และที่สำคัญนะเป็นเบาะหนังแล้วด้วยนะครับนะ นี่ความพิเศษของคันนี้นะครับผม สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ขนาด body ก็สบายกว้างขวางครับผมใหญ่ แล้วก็ด้านหลังจุสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะมาก นี่ให้ดูก่อน นี่ โอ้ย เยอะจริงนอนได้เลย นอนได้อะ เนี่ยนะใหญ่ไหมครับ แล้วก็ยังมีการแบ่ง partition ด้วยนะครับผมมีการแบ่งเป็นอย่างนี้อ่าถ้าเราเกี่ยวไว้ ใส่ของได้เพิ่ม ของที่มีกงมีกลิ่น หรือว่าเป็นพวกรองเท้าของเปียกได้ เรายังเก็บด้านในได้อีกนะครับการเปื้อนแล้วก็มีกลิ่นออกมา นี่ นะครับผม อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ รอบๆเนี่ยประวานคิดว่านะราคาไม่เกินหกแสนน่ะ เชื่อเถอะตัวนี้เลยคุ้มนะครับผมได้เบาะหนัง ได้กล้องบันทึกหน้ารถ ได้กล้องหลังให้ แล้วก็มีจอให้แล้วก็แอร์ดิจิตอลนะครับผมอ่าจบแล้วสำหรับการรีวิวเจ้า New Yaris ที่เอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์เดี๋ยวต่อไปเป็นคันไหนไปดูกันครับ